ไปมา
บอกปิดเสียงงานบอกปิดเสียงงาน
แล้วไปแล้ว
มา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 
ครับ
บอกแล้วมาผมเปิดอย่างเป็นทางการแต่งมา
การครับเราถ่ายมาสองปีครับผมก็ได้เปิดเป็นทางการครับแต่งมา มีนาคมนี้โรงภาพยนตร์ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเล่าเอาเรื่องนี้เล่าเรื่อง
เต็มเต็มเลย
พระไทยน้องสาวน้องสาวจะไปแต่งกับพระญี่ปุ่น
ครับ ครับพระญี่ปุ่นครับ ใช่
พี่ชายก็ไม่ยอมซัดกิเลสน้องสาวมาขัดขวางงานแต่งน้องสาวพี่โดยพาแดงลูกวัดไปด้วย
ครับ
ทำไมถึงแบบ เคยเรื่องมาทำไมถึงเรื่องฟ้า
เออ จริงๆผมว่ามันน่าสนใจตรงที่มันแบบพอมันเป็นคนละนิกายครับแต่ความเชื่อคนละอย่างเพราะว่าเป็นพุทธศาสนาเหมือนกันแต่ของพระญี่ปุ่นมันเป็นเซนเขาแต่งงานได้เขามีแฟนได้มีครอบครัวได้กินข้าวหลังเพลได้ ประกอบอาชีพได้มันมันทำอะไรได้หลายอย่างครับมันต่างกันอะไรเงี้ยมันก็เอาเรื่องความเชื่อกับความสัมพันธ์ความรักครอบครัวมา
พอมันต้องพูดถึงเรื่องความรักคนที่เรามองว่าเป็นเรื่องก่อน
ครับ
แล้วในหนังมันมีความระมัดระวังเรื่องนี้ยังไงบ้างมากน้อย
ยังไงดี
ไม่น่าจะได้ระวังเท่าไหร่ เป็นหนังตลกครับผมก็เลยก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าเรา นำเสนอแง่มุมที่มันน่ารักน่ารักดีมากกว่า
เราไม่ได้ไปจิกกัดไม่ได้ไปแหย่ไม่ได้อะไรครับเราก็พูดถึง มุมมองของแต่ละคนมากแล้วก็แต่ละศาสนาเราไม่ได้ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน
แล้วน้องสาวค่ะพี่ก็แต่งเป็นไงบ้าง character ในเรื่องของ ชื่อออมเหมือนกัน
แต่เรื่องนี้ถ่ายก่อนนะ
ใช่
เรื่องนี้ถ่ายก่อน ถ่ายประมาณปีครึ่งแล้ว
ใช่ถ่ายนานมากแล้วค่ะตั้งแต่แบบเราแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ character ก็ไม่ไม่ได้ไกลตัวเองมากนะคะก็เป็นสายร่าเริงเดียว
บอกว่าออมก็ไป cast ปกติเลย
ไป cast สองรอบเลยนะตอนนั้นต้องไปพูดภาษาญี่ปุ่นให้เขาฟังเออแล้วเขาก็แบบ
แล้วโกหกไหมโกหกไหม
โกหกด้วยโกหกบอกว่าอะไรนะเรา
พูดญี่ปุ่นเป็น
ไม่เคยเรียนญี่ปุ่นซึ่งมันคือเรื่องจริง
อ่าโอเคโอเค
มันแบบเด็กน้อยไง
อ๋อโอเค
อาจจะลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเขาเอาคุณครูมาสอนเราอยู่ดี แล้วเราก็ทำได้พยายามผ่านไปด้วยความราบรื่น
spoil ได้ไหมคะจะเป็นยังไงอะแต่งงานกับพระ
spoil ไม่ได้ต้องไปดูเอง
นี่
จริงๆหนังแนวนี้คือ comedy ดราม่า
มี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 ดราม่าก็มีมี comedy และส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
comedy
อ่า
comedy ก็เป็นกลุ่มของพี่แจ็คพี่โอมแล้วก็ลุงลง
ใช่
ส่วนกลุ่มสายดราม่าพี่น้องอ่ะ เอ่อ
พี่น้องพระเออ
พี่น้องเขาเกิดมีปัญหาเกิดมีเรื่องของทำได้ทำไม่ได้อะไรอย่าง
ดราม่าเลย
อ่า
เงี้ย
เออ
สายตลกก็ก็มีสามคนติดตามพระอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
มันตลกไปสุดถึงขั้นไหนฮะลง
ถึงขั้นที่ถึงขั้นที่ ไม่รู้ว่าจะตัดทิ้งหรือเปล่าถึงขั้นที่ถึงขั้นที่ลุงลงแก้ผ้าเล่นอ่ะ
เออ
เฮ้ยอย่าไปบอกลูกนะมันห้าม
โอ้โหลุงลง
เรียบร้อยแล้ว
ลุงใหม่ด้วย
มันต้องขึ้นในช่องบ้างแหละ
เมียไม่วะเมียปล่อยอยู่แล้วเมียปล่อยอยู่แล้วแต่ลูกเขาเคยจับ
เออ อ๋อ
จับจับเข่าคุยกันว่าตั้งแต่นี้ต่อไปห้ามแล้วนะเพราะมันเคยมีเรื่องไอ้คนระยะหนึ่งเรื่องแล้วก็ผีตาโบ
อ่า
อีกหนึ่งเรื่องที่เราแก้ผ้าทั้งตัวเลย
ก็คือคือแก้บ่อยๆแต่แหละ
แล้วลูกก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วนะพอแล้วนะจบแล้วนะแล้วเนี่ยกูก็แอบเล่นอีก
อันนี้คิดถึงลูกแล้วเนี่ย หรือจะหนี
ฮะมันก็โบอะแหละ
แสดงว่าแฟนๆจะได้เห็นซิกแพคเห็น
อะไรนะ
แฟนๆจะได้เห็นซิกแพค
เฮ้ยแล้วลง
ไม่ใช่
เออใช่ใช่
เขาไม่ได้ถ่ายข้างหน้าเขาถ่ายผ่านหลังเออ
เขาถ่าย อ๋อ
แต่แต่ข้างหน้ามันไอ้พวกนักแสดงมันเห็นหมดไง
อ่า
เฮ้ยแต่แต่ทุกคนเห็นอย่างนี้นะลงมีซิกแพคนะครับ
เออใช่
จริงๆนะก็ลงมีนะ
ก็คือเรียกว่าเรื่องนี้คือดูก็กำไรแล้วใช่ไหมคะ
ดูก็กำไรแล้วแต่ว่าขอบล็อกบล็อกลูกกูหน่อย
เออ
ปิดการปิดการมาผิด
ปิดกั้นปิดกั้นการมองเห็นของของตัวน่ะมันเดี๋ยวมันก็เรียกกู
ลุงลงเขาโชว์ซิกแพคฝั่งนี้ครับโชว์อะไรครับ
แจ็คโชว์อะไรแจ็ค
อ๋อ
เออ
แจ็คเข้ามาสู้ไหมสู้ไหมเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
ก็จะมีความเป็นแบบ ความแปลกใหม่ในความน่ารักอะครับ ของหนังอะครับผมแล้วก็
เฮ้ ย
น่ารักยังไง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 
สายซอฟ
น่ารักยังไงเหรอครับ
เรื่องนี้ยังไง
ต้องรอไปดูนะครับผม
เรื่องเรื่องนี้ไงที่มันขอเมียแต่งงานเรื่องนี้แหละ
อ๋อ
ที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่า
ไม่ถ่ายญี่ปุ่น
ประหยัดงบด้วยครับ เพราะว่า
ไอ้ลงกอง
ใช่ครับงบกองครับ แล้วก็โดยมีดารามาร่วมงานมันก็ลงตัวดีครับ
เออ ดูไอเดีย
อ๋อ
ดูไอเดีย
พวกผมเป็นเครื่องมือคุณเหรอ
ใช่ครับเป็น
เออว่ะไม่ได้คิดเรื่องนี้นะ
เออว่ะ
ต้องการตลาดดีๆนะครับผม อะไรนะ
ไม่ใช่ทะเลาะก่อน
ทะเลาะก่อนทะเลาะก่อน
ทะเลาะอ่ะก่อนหน้าสองวันเนี่ยโรงแรมเดียวกันเลย
เออ
เออก่อนหน้าสองวันเมียลุงลงเธอเธอเธออยู่ในห้องเธอเธอนะแจ็คกับไอ้หมอนน่าจะ
มาทางบ้าน
เธอ
ทะเลาะกันนะ
เธอ
เออ
ปลาข้างบ้านเนาะปลาข้างบ้าน
เพราะเพราะเนี้ยเพราะเราก็เปิดไปดูดิมันทะเลาะอะไรจะได้เคลียร์ไงเปิดไปดูไอ้แจ็คเขาจังแม่งไม่ฟังกูเลย เนี่ยที่ที่ที่ตอนนั้นอ่ะแล้วก็ไอ้ลูกมันอ่ะไอ้คากิอ่ะก็ตอนนั้นเลยคืนนั้นเลย
โอ้
เลย
ติดเลย
อะไรนะ
ชื่อญี่ปุ่นนี่เอง
นี่
อ่า
เอาไปนับเดือนได้เลยไปนับเดือนได้เลย
แสดงว่าเรื่องนี้สร้างตำนาน
อ่
ใช่ครับ
สร้างตำนานกับเรื่องนี้เลยหลาย
า
ใช่แล้วก็คากิก็หน้าเหมือนพี่เป้อยู่เหมือนกัน
เรื่อง
เดี๋ยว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 
หยอกหยอก
อย่างวะ
หยอกหยอกไม่คือต้องบอกว่า เราเราทำอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆทีมงานก็น่ารักหมดเลย
อ่า เออ
เออไปแต่งมาที่จริงไง
เออเขาเห็นบ้าง
ใช่ใช่ใช่จัดละมั้งอะไร
จะ
จัดเลย
จัดเลยมั้ง
เออ
แต่แบบนี้อยู่ได้ใช่ไหมลูก
ก็วันนั้นหนูก็อยู่แต่อย่างนี้แหละค่ะพี่ชาย
เธอแต่ง
ในกองเราอยู่อย่างนี้เลยนะมีออมผู้หญิงคนเดียวนะแล้วอันนี้ก็คุยเรื่องลามกคุยเรื่อง sex toy
ในเรื่องในเรื่อง
ไอ้นี่ก็นั่งฟังเขาคุย
แจ็คกะลินแต่งเต็มไปอ่ะแจ็คกะลินแต่งสวยมากเลย
ไหน นี่เหรอเคยเคยไปนอนบ้านกูแล้วมา
เหรอ
เคยไปนอน
เราเราเล่นมีนะคะ
แต่ง Monk Monk ที่แปลว่าพระนะพระนะแต่ง Monk
แล้วแล้วเป็นไงบ้างตอนเล่นตอน
มันหลุด
มีหลุดมีอะไรบ้างไหม
มันหลุดยังไงบ้าง
หลุดตลอดเข้ากับลุงลงหลุดตลอดไม่มีที่ไหนไม่หลุด
เออ
โดนใครหาสุดโดนมัดอยู่อย่างนี้โดนมัดอยู่อย่างนี้ก้มหน้าเพราะเขา
เขาเลี้ยงเรายังไงน้องออมเขาดูแลเขาดูแลเรายังไงดีกว่า
ก็ก็ก็ดูแลเหมือนน้อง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 สาว
ใครแกล้ง
ไม่มีไม่ยอมใช่
น้องส่วนใหญ่เราซึมซับอะไรเข้าไปบ้าง
ซึมซับแต่เรื่องราวดี
อ่า
ๆทำแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอย่างเช่นเอาที่พาพาพาเราไปวิ่ง
พาไปออกกำลังกาย
ใช่พาไปกินซูชิ
เราไปช้อปปิ้ง
พาไปช้อปปิ้งใช่พาไปช้อปปิ้ง
ที่พูดมาไม่มีเรื่องของการทำงานเลยจะเป็นเรื่องของวันพักซะมากกว่า
น้องโอมครับ
เป็นไงบ้างครับทำงานเรื่องนี้
สนุกมากครับ
โอบอกว่าไม่เยอะอยากขอสักบทเพลงหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห
ไหนๆแล้วโปรโมทเพลงไป
คุยแล้วเธอไม่รักครับ Yellow Skirt
เฮ้ยโอ้โห
โยโยโย่
ไอ้
อันไหนคนอาจจะยังไม่รู้โอมคือ
นักร้อง
เอ เค เอ Yellow Skirt
เหรอไม่ใช่แก๊งโอริโอ
ไม่ใช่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 
นอนก่อนนะครับนอนนอน
อะไรนะโอ้
ฝากอ่า
เรื่องนี้พลาดไม่ได้เพราะอะไรคะเรื่องนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนตั้งใจกันมากๆฝากด้วยค่ะภาพยนตร์เรื่องแต่งมันนะคะ เข้าโรงภาพยนตร์วันที่ หก มีนาคมนี้ค่ะ
ครับผม พูดเหมือนกันเลยได้ไหม
เอาเลย
ได้
ฝากฝากแต่งมังด้วยนะครับผมมีนาคมนี้ครับผม
พี่เบย
ครับ
คนอยากรู้แหละคนแต่งได้จริงเปล่า
ก็อยากรู้ไหมครับว่าจะได้แต่งหรือเปล่านะครับ ไปดูได้เลยนะครับ หก มีนาคมนะครับในโรงภาพยนตร์โรงครับฝากด้วยฮะ สนุกแน่นอนผมบอกเลยตลกแน่
เออ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
insert ก่อน
เส้นโอ้โห
insert ก่อนไป
รีบไปไหนเนี่ย
ให้ทีมงานแบ่งเข้าให้แล้ว
ฉายาเลยนะ Yellow
เลย